สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงปัญหาของพริกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือปัญหาโรครากปมในพริกนะครับผม โรครากปมนะครับ อาการของเขาก็จะทำให้พริกนะครับ ต้นไม่มีการเจริญเติบโตนะครับ ใบเหลืองครับ ไม่ให้ผลผลิตไม่มีลูกนะครับผม ทีนี้ผมก็จะมาทำการ ถอนให้ดูนะครับ ครับผม ว่าอาการของโรครากปมเป็นยังไงนะครับ ครับผม ต้นนี้นะครับ ผมจะมีความชัดเจนมากนะครับ สำหรับ โรครากปมในพริกก็คือ โรครากปมเกิดจากนะครับไส้เดือนฝอยครับผมเขาจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณรากนะครับ ทำให้รากของเราเป็น เป็นปุ่มเป็น เป็นปมนะครับ ก็จะทำให้ ต้นพริกไม่สามารถที่จะดูดน้ำและก็ดูดอาหารขึ้นไปได้นะครับผม ครับ แต่เขาก็จะมีความพยายาม แตกรากออกมาใหม่อยู่นะครับผมแต่ก็จะโดน ไส้เดือนฝอยเข้าทำลายนะครับ ครับผม ไส้เดือนฝอยเข้าทำลายครับราก รากเป็นปุ่มเดี๋ยวผมจะทำการล้างน้ำให้ดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆครับผม ก็จะ มาให้ดูนะครับ ผมนี่คือลักษณะของ รากของต้นพริกนะครับ ที่เป็นปมนะครับผม ครับ ก็จะเป็น ขมวดเป็นก้อนนะครับอยู่ในพริก เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับทีนี้ ครับผมเมื่อพริกของเรามีปัญหาเรื่องของ โรครากปมนะครับโดยการทำลายของไส้เดือนฝอยนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปทำการปลูกในที่อื่นนะครับ ผมบริเวณอื่นนะครับ ก็ต้องมีการกำจัดนะครับไส้เดือนฝอยนะครับ ผม สิ่งที่ใช้ก็คือนะครับ ผม ก็คือผงซักฟอกนะครับ ครับผม ครับ อ่าแล้วก็จะมีน้ำนะครับ ผมทางนี้ อ่าบรรจุสิบลิตรเอามาครึ่งหนึ่งก็จะประมาณห้าลิตรนะครับ ผมแล้วก็ จะทำการเติมนะครับ ผม อ่า ผงซักฟอกนะครับ ผมหนึ่งช้อนครับ หนึ่งช้อน แล้วก็ เอาลงไปนะครับ ผม แล้วก็ละลายนะครับ ครับ ตัวนี้คือนะครับพริกนะครับที่โดน ไส้เดือนฝอยเข้าทำลายนะครับผมผมก็จะทำการแช่นะครับ ลงไปใน ผงซักฟอกนะครับผม ครับ แช่ไว้ประมาณห้านาทีนะครับผม ผงซักฟอกนะครับผม เขาจะไป ยับยั้งการหายใจของไส้เดือนฝอยนะครับผม ไส้เดือนฝอยนะครับ เขาจะมีการมีระบบหายใจของเขาโดยการหายใจทาง ผิวหนังนะครับผม พูดง่ายๆก็คือไปทำให้เขาหายใจไม่ได้นะครับผม สำหรับใครที่ไม่อยากจะใช้ ผงซักฟอกนะครับผม ก็สามารถที่จะใช้นะครับผม น้ำส้มควันไม้นะครับก็ใครที่มีก็สามารถใช้ใน อัตราส่วนที่เขาได้นำข้างขวดได้นะครับผม ระหว่างนี้นะครับผมก็จะไปทำการเตรียมหลุมนะครับ เตรียมหลุมนะครับรอเวลาสักห้านาทีนะครับ เตรียมหลุมรอในการ ที่จะเอาพริกไปลงปลูกนะครับผม อ่านี่คือหลุมนะครับที่ผมจะทำการปลูกพริกนะครับ ที่เป็นโรครากปมนะครับ โคนหลุมนะครับก็จะ กว้างยาวประมาณสามสิบคูณสามสิบเซนติเมตรนะครับผม การเตรียมหลุมนะครับวิธีการที่จะ ป้องกันนะครับที่จะกำจัด โรครากปมหรือว่าไส้เดือนฝอยที่ดีสุดนะก็คือ การใช้ วิธีการเผานะครับผม ไม่ว่าคุณจะใช้เอาแกลบดำหรืออาจเป็นฟางหรือจะเป็นกิ่งไม้ก็ตามนะครับผมก็คือ เราจะต้อง reset เลยนะครับก็คือ เริ่มต้นใหม่นะครับเพราะว่า เรารู้แล้วว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เคยมีการระบาดของ โรครากปมมาก่อนนะครับผม ครับ ถ้าเราปลูกต้นไม้ลงไป ไส้เดือนฝอยเขาก็จะกลับมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คือจุดไฟเผาครับผม ถอยออกมาสักนิดนะครับ ไฟมันร้อน วิธีนี้ส่วนมากเขาจะใช้ในวิธีการเพาะต้นกล้าพริกนะครับชาวสวนที่เขาเพาะต้นกล้าพริกในดินเขาก็จะใช้วิธีการเอาแกบดิบนะครับ มาเผาบริเวณที่จะทำการเพาะกล้าพริกนะครับ ผม ก็จะเป็นการ ป้องกันแล้วก็กำจัดนะครับ ผมไส้เดือนฝอย ครับ ครับ ระหว่างที่รอนะก็จะไปทำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผม สำหรับคนไหนนะครับ ผมที่ไม่อยากจะใช้นะครับ การใช้วิธีการจุดนะครับ หรืออาจจะอยู่ ในเมืองครับ ผมไม่สามารถที่จุดไฟได้นะครับ จะมีควันไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับผมผม ก็จะใช้ครับเหมือนเดิมครับ ผม ผงซักฟอกครับ ครับ ก็คือจะเตรียมน้ำมาห้าลิตรนะครับ ผมใส่ในฝักบัวรดน้ำนะครับ ผม แล้วก็ ใส่ลงไปช้อนหนึ่ง ครับ แล้วก็เขย่าเข้ากันนะครับผม ครับ ก็จะ เป็นฟองเลยนะครับ ราดรดนะครับให้ทั่วหลุมแล้วก็ดินที่เราขุดขึ้นมานะครับผม อันนี้ อันนี้ทำสาธิตนะครับสองหลุม ครับ ถ้าเทียบกันแล้ว วิธีการเอาไฟจุดจะ ได้ผลชัวร์กว่านะครับผม ครับ ครับเมื่อไฟดับดีแล้วนะครับผมต่อไปก็จะทำการ ราดรดด้วยน้ำส้มควันไม้นะครับผม เพราะว่าเวลาเราเผา เศษไม้หรือว่าหญ้าแห้งอะไรนะครับผมก็จะได้ขี้เถ้านะครับผมขี้เถ้านะครับเขาจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับผมเราไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ทันทีนะครับผม จะทำให้ต้นไม้ ตายได้นะครับผม ครับผม ก็ต้องมีการปรับ พี เอช ของดินนะครับผมโดยการใช้น้ำส้มควันไม้ครับซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ตัวนี้นะครับคือวิธีการเตรียมนะครับผมน้ำน้ำส้มควันไม้ก็คือ น้ำส้มควันไม้นะครับมาสองช้อนนะครับ ครับผม เมื่อเราราดรดนะครับ น้ำส้มควันไม้ลงไปในหลุมที่เราทำการจุดไฟเผาเมื่อกี้นะครับ เราก็จะทำการสามารถที่จะผสมเพื่อจะทำการปลูกพริก นะครับ ที่เราจะย้ายมาปลูกได้ทันทีนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เอาต้นพริกนะครับ ที่เราทำการแช่ผงซักฟอกไว้นะครับ ผม ขึ้นมาเพื่อจะไปทำการปลูกนะครับ ผมก่อนที่จะเราจะเอาไปปลูกนะครับ ต้อง มีการล้างนะครับ ผม ล้างนะครับ ล้าง ให้ผงซักฟอกออกนะครับ ผม ครับ เมื่อเราได้ต้นพริกมาแล้วก็จะทำการปลูกนะครับ ผมโดยการ ขยายรากเอาเขาเขาออกนะครับ ผม ครับ ให้ดินต่ำกว่าปากอุ้มนิดหน่อยครับ แล้วก็ทำการถมนะครับ ผม เสร็จแล้วก็คลุมด้วยฟางนะครับ เพื่อรักษาความชื้นครับ ผม เพราะว่า ต้นไม้ที่ย้ายต้นปลูกใหม่ๆเขาจะ ถ้า ผิวดินแห้งก็จะทำให้ต้นเขา ตายได้นะครับ ผม ครับ คลุมด้วยฟางครับผม ครับ ครับตัวนี้เป็นพริกนะครับ ที่ผมย้ายมาจากบริเวณที่ อ่าจะทำการปลูกนะครับ พริกเมื่อกี้ที่สาธิตนะครับ ว่า พอเรารู้ตัวว่าเขาเริ่มจะเป็นโรคแล้วครับไส้เดือนฝอยเขาทำลายแล้วก็ผมเลยย้ายลงมาปลูก อ่าใน อ่าที่นานะครับ เพราะว่า อ่า ที่ดินที่ผ่านการทำนามาครับ ก็จะโดนน้ำขังนะครับ ผม ครับผมไส้เดือนฝอยก็จะไม่มีนะครับ ก็คือถ้า ของใครมีปัญหาในการปลูกพริกนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ ผมเพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของไส้เดือนฝอยนะครับ ผม ครับ ว่า ผมก็ใช้วิธีเมื่อกี้แหละครับ ผมย้ายลงมาปลูกบนอันนี้ที่นาครับ สังเกตว่า แต่ตัวนี้คือ อันนี้คือการปลูกตามปกตินะครับ ปลูกตามปกติก็คือใช้ต้นพันธุ์มาปลูกน้ำปกติกำลังออกดอกครับตัวนี้ ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ ย้ายลงมานะครับ เอ่อเพราะว่ามีคนมาถามผมหลายคนว่าทำไมต้องย้ายลงมานะครับ เพราะว่า อ่าข้างบนนู้นผม ผม ผมสังเกตอาการแล้ว รู้ได้ทันทีนะครับว่าอ่า ไส้เดือนฝอยกำลังเข้าเล่นงานต้นพริกของผมนะครับ ก็เลยใช้วิธีนั้นแล้วก็ย้ายลงมานะครับ ตอนนี้เขากำลัง ติดผลใหม่นะครับตัวนี้ ถ้าปล่อยไว้บนนู้นนะครับ ต้นเขาจะแค่แกนนะครับ ไม่ให้ผลผลิตเหมือนอย่างนี้นะครับผม ครับ อ่านี่เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ในการ ป้องกันแล้วก็ กำจัดไส้เดือนฝอยนะครับผม ครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ โรคนะครับ โรคเน่านะครับแมลงวันทองมาเจาะผลนะครับ มีวิธียังไงนะครับ ที่จะ ไม่ให้แมลงวันทองมาเจาะผลนะครับผม ครับ กำลังผลิผลนะทุกต้นนะครับ ต้น ที่ผมย้ายลงมาจากข้างบนนู่นครับ กำลังผลิดอกออกผลเลยครับ ถ้าไม่ย้ายลงมานี่ก็ แน่นอนเลยครับ ใบจะเหลืองเหมือนต้นที่เราทำการสาธิตนะครับ ใบเหลืองต้นแค่แกน ไม่มี ลูกไม่มีผลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับผม ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ